เข้าใจแล้วว่า Great Wall ทำช่วงล่างมาอย่างนี้มันมันดีจริงๆผมชอบเลยนะช่วงล่างอย่างนี้ สิ่งที่ผมไม่ชอบกับรถคันนี้เลยก็คือเงาๆหน่อยเวลาขับไปกลางแดดโอ้เต็มตาบอกเลยนี่คือคานบิดก็ยังดีที่มันให้มา สวัสดีครับกิ้งกือ อี วี Shop ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Great Wall Motor ตรงเจริญสมุทรสาครครับวันนี้ผมได้รับเทียบเชิญมาให้มา test Ora Good Cat ตัวประกอบไทยหน่อยว่าเป็นยังไงขับดีไหมมีอะไรที่แย่มีอะไรที่ดีเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปดูและเอาไปลองขับสัก สองสาม วันดูว่ามันมีอะไรที่เจ๋งมีอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะบอกแบบหมดเปลือกเลยเพราะรีวิวนี้ผมไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวถ้าผมรับเงินมาปุ๊บผมก็ว่าได้ไม่เต็มปากผมก็อวยได้ไม่เต็มที่ฉะนั้นผมขอไม่รับเงินในรีวิวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราไม่ได้เตรียมมาเลยเราเพิ่งเดินเข้ามานู่นเราเจอใครไม่รู้สาวๆยืนอยู่สองคนเดี๋ยวเราจะไปถามกันว่าทดลองรถอะไรยังไงสวัสดีครับกิ้งกือครับ กิ้งกือครับกิ้งกือครับไม่ใช่กิ้งก่า เอ่อมารับรถ test ที่จะให้ไป test ได้คนคุยกับคนไหนได้
กับ I am บีเบลได้เลยค่ะ
วันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไหม
ได้ค่ะ
โอเคเข้าไปข้างในตามมา ศูนย์นี้ครับตรงเจริญสมุทรสาครก็จะมีรถจอดโชว์เยอะแยะให้ดูมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Ora ศูนย์เจ็ด Ora Good Cat จี ที แท้งสามร้อยแท้งห้าร้อย Haval เอช ซิก Haval Jolion ตัวเนี้ยศูนย์นี้มีครบตลอด อ่ะตอนนี้เราเข้ามาในอยู่โชว์รูมแล้ววันนี้จะให้ผมลองขับรถอะไรครับ
อ่าเป็น Ora Good Cat ค่ะ
ตัวนี้มันดียังไงถึงให้ผมลอง
ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็วิ่งระยะทางได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ
อ่ะถามแบบผมเป็นช่างนะผมถามในแนวช่างเลยแบตตัวนี้กี่ เค ครับ
ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด แอล เอฟ พี หรือ เอ็น เอ็ม ซี ครับ
เป็น แอล เอฟ พี ค่ะ
อ่าแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่ครับ
แรงม้าแรงบิดถ้าตัวเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร
แล้วถ้าตัวตัวท็อปเลยอ่ะ
ตัวท็อปเลยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสองร้อยห้าสิบมันก็เอาเรื่องนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้รถอยู่ไหนพร้อมยังครับ
อ่าพร้อมแล้วค่ะ เชิญไปที่รถได้เลยค่ะ
แต่ผมหิวข้าวอ่ะ
อ่าทางเรามีบริการค่ะ
กินข้าวก่อนได้ไหม บริการกินฟรีไหม
กินฟรีค่ะ
จ่ายตังค์วะไม่ต้องจ่ายโอเคไปหาข้าวกินกันก่อน
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยค่ะ
อ่าเราเจอแม่บ้านพอดี สวัสดีครับโชว์โชว์กล้องหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อการค่ะ
ชื่อการเป็นแม่บ้านที่นี่ข้าวข้าวนี้กินฟรีไหมครับ
ฟรีค่ะ
มีอย่างนี้เป็นปกติเลยใช่ไหมครับ แสดงว่าใครไม่ได้กินข้าวมาเนี่ยกินที่นี่ได้เลยฟรีโอเคเดี๋ยวเราไปโซโล่ข้าวกันก่อนเราหิวข้าวมากเลย โอเคมีข้าวกินฟรีแล้วแล้วตรงนี้ก็มีห้องพักรับรองลูกค้ามีโซฟา มีทีวีอ๋อมีลูกค้าคนหนึ่งอยู่ด้วยลูกค้าคนหนึ่งสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับรบกวนหน่อยนะครับ โอเคกินข้าวแล้วไม่ไหวหิวกินก่อน อืมมันอร่อย กูหิวอยู่มันอร่อยเลย พูดถึงศูนย์บริการเนี่ยก็ต้องพูดถึง after service ว่าแต่ละที่มีความพร้อมขนาดไหนในการทำงานดูที่นี่โอ้โห โล่งใหญ่ใหญ่มากมีห้องพ่นสีในตัวเลยตัวนี้เห็นไหมครับห้องพ่นสีห้องเก็บฝุ่นแสดงว่าที่นี่สามารถ service สีได้แบบเต็มที่ แล้วก็มีห้อยข้างล่างอยู่ตัวหนึ่งผมแอบเห็นว่าข้างบนมันมีชั้นสองด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูเราดูข้างล่างก่อน เป็นไงมีรถรอ service อยู่ พร้อม มันโคตรใหญ่อะใหญ่มากจริงๆเดี๋ยวเราบุกเข้าห้องสีกันดีกว่า อยากรู้เหมือนกันเวลาซ่อมสีที่นี่ใช้สีอะไร โอ้โห เข้ามา บอกเลยห้องผสมสีสะดุดตาผมอย่างแรกนะ สียี่ห้ออะไรนกแก้วซ่อมศูนย์ใช้สีนกแก้ว น้อยอู่ที่จะซ่อมงานประกันอะไรอย่างเงี้ยใช้สีนกแก้วผมบอกเลยน้อย แต่ที่นี่ใช้ได้ว่ะมีแท่นผสมสีนกแก้วพร้อมอ่ะลองหยิบมาดูสักตัวหนึ่ง นี่นกแก้วหมดเลยว่ะอะไรวะเนี่ย ก็นกก็นกแก้วหมดเลยมันจะเหลือกำไรให้ศูนย์บ้างไหมเนี่ยเยี่ยมจริงว่ะศูนย์นี้บอกเลยอันนี้ไม่ได้อวยนะพูดตามจริงพอน้อยศูนย์ที่จะใช้สีนกแก้วส่วนใหญ่ก็จะสีแบบเกรดธรรมดาธรรมดาทั่วไปเพราะมันเป็นงานซ่อมงานประกันอะพอซ่อมงานประกันเขาก็ต้องการลดต้นทุนใช่ไหมแต่ที่นี่บอกเลยไม่ใช่เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันก็เมื่อกี้ก็เหลือบเห็นว่ามีชั้นสองด้วยศูนย์บริการมีช่องทำรถสองชั้นอ่ะโหแปลว่ารับรถได้เยอะแน่นอนขึ้นมาชั้นสองก็จะมีห้อยอยู่อีกสามตัวมีรถกำลัง service อยู่คันหนึ่งเจอช่างพอดีเราสายช่างด้วยกันเราเดี๋ยวต้องลองภูมิช่างหน่อย พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแป้งครับ
ชื่อแป้ง
ครับ
ทำที่นี่มานานยังครับ
หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนลองภูมิหน่อยนะ
ครับ ครับ
รู้จักประแจปอนไหมครับประแจ
รู้ครับ
torque
ครับ
หน่วยเป็นอะไรครับ
นิวตันกับปอนด์ครับ
แดกเขาไม่ได้จริงๆว่ะ เรามาดูกัน อันนี้เราไม่ได้ขออนุญาตใครเลยนะเราเดินขึ้นมาดุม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 เลย มีรถกำลัง service อยู่คันหนึ่ง จะเห็นว่าตอนนี้รถ service น้อย pain point ของศูนย์บริการรถไฟฟ้าตอนนี้คือเวลาคุณจะเข้าเช็คระยะคุณจะเข้าไปซ่อมอะไรต่างๆเนี่ยจองคิวเป็นเดือนใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเข้าปุ๊บทำปั๊บ บอกเลยเยี่ยมเพราะว่ารถผมก็มีรถไฟฟ้าอยู่สองสามคันเวลาจะ service เนี่ยจองคิวเป็นเดือนแล้วจองคิวเป็นเดือนกว่าจะได้วันบางทีวันไม่ตรงที่เราว่าง โอ้เครื่องมือช่าง ว่ามีแยกรุ่นเลยอ่ะ แท้งสามร้อย ห้าร้อยใช้เครื่องมือนี้ โอล่าใช้เครื่องมือจูไลออน เอช ซิก แยกหมดเลย ไม่ธรรมดาว่ะ เย็ดโด ใช้ฟุกตัวเดียวกับกูเลยหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดตัวหนึ่ง สองสามหมื่นลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ฮะยี่ห้อคุ้นๆอันนี้ยี่ห้อคุ้นๆเปิดดูสิ จ้าเอ๋เหมือนที่ร้านกูเลยตู้หนึ่งแสนหกรุ่นเดียวกันเป๊ะโอ้เพื่อนรักที่คุ้นเคยโอ้ศูนย์นี้เขาลงทุนจริงๆว่ะ ในฐานะที่เป็นช่างด้วยกันนะผมประทับใจการทำงานของเขามากเนี่ยอย่างชุดชุดอะไรเนี่ย ถอดอะไรสักอย่างของเขาถอดซีลน้ำมันเพลาขับออกด้านหลังโอ้โห มันมันจัดเป็นระเบียบอ่ะอู่กูไม่ไม่จะเป็นอย่างนี้เลยใส่ตะกร้าไว้อยากได้อะไรก็หยิบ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 ขึ้นมาเอา ห้องต่อไปห้อง overhaul นะเรามาดูข้างในกันมีเครื่องมืออะไรบ้าง นี่เห็นเลย แม่แรงยกแบตเวลาเราถอดแบตออกจากรถใช่ไหมมันหนักแบตก้อนหนึ่งมันหลายร้อยโลเลยเราก็ใช้อันเนี้ยยกขึ้นไป โอ้ ได้วะได้ อ๋อเครื่องมือยกเครื่องนี่นี่สะดุดตายแล้วน้อยศูนย์ที่จะมีเครื่องถ่วงล้ออย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมมันจำเป็นนะเวลาคุณไปเช็คระยะเช็คระยะหมื่นโลสองหมื่นโลเขาจะสลับยางให้ถูกต้องไหมพอสลับยางเสร็จเอายางหลังมาใส่ยางหน้าขับออกมาพวงมาลัยสั่นเป็นเพราะแม่ถ่วงล้อนี่ เขามีเครื่องถ่วงล้อให้ด้วยถ้าร้านกูได้อย่างนี้จะครึ่งหนึ่งนะบอกเลยจะเป็นเพราะคุณจะตั้งใจเรียนเลยครับ ระหว่างที่เราเดินไปเดินมาเนี่ยผมก็เห็นรถอะไร Mobile Service Mobile Service เอาไว้ทำอะไรเวลารถลูกค้าแบตหมดกลางถนนรถลูกค้าแบตหมดที่บ้านหรือจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่รถคันนี้จะไปช่วยคุณได้ถึงที่ เดี๋ยวเราลองแอบเปิดดูนะอันนี้เราไม่ได้ขอใครเลย ชอบเสือกครับอยากเปิดดู เปิดขึ้นมาก็โอ้โหเครื่องมือเปิดไงวะเนี่ย เย็ดโด ประแจครบโอ้โห โอ้ ถ้ากิ้งกือได้อย่างนี้สักชุดนะ ผมจะตั้งใจเรียนเลยครับของแน่นๆมีป้ายมาตั้งด้วยริมถนนว่าอันตรายนะ ห้ามเข้ามา ก็ดีนะเกตวอลเขาเหมือนกับใส่ใจลูกค้าดีเวลาอะไรที่มันซ่อมง่ายๆอย่างเช่นแบตหมดก็โทรเข้าเกตวอลให้มาจัมแบตให้มาพ่วงแบตให้มันได้จบไม่ต้องขึ้นยันแม่อะไรวุ่นวายถ้าซ่อมหน้างานได้ก็ซ่อมจะได้ประหยัดเวลาลูกค้าด้วยเมื่อกี้ผมแอบไปถามข้างบนมาบอกที่เนี่ยถูกใจผมมากเพราะว่ามีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมตัวถังสีซ่อมอะไรก็ตามที่เป็นเบี้ยห้างเคลมประกันไม่ว่าจะซ่อมวันเดียวสองวันสามวันที่นี่มีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมย้ำอีกครั้งนะไม่ว่าคุณจะถูกหรือผิด มีให้ใช้เป็นที่อื่นมันจะมีขั้นเกณฑ์ใช่ไหมว่าคุณต้องเป็นฝ่ายถูกเท่านั้นซ่อมกี่วันขึ้นไปถึงจะมีให้ใช้ระหว่างซ่อมแต่ที่นี่ไม่สนใจครับขอแค่เอารถเข้ามาเคลมประกันเกตวอลที่นี่ปุ๊บมีรถใช้ระหว่างซ่อมเลย อันนี้โคตรเจ๋งโคตรชอบเลยเพิ่งเคยเจอที่แรกนี่แหละ Pain point ของคนใช้รถไฟฟ้าเน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเวลาคุณจะเช็คระยะหรือคุณจะเข้ารับบริการอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องนัดเป็นเดือนผมมีรถไฟฟ้าอยู่สองสามยี่ห้อเนี่ยบอกเลยนัดเช็คระยะหมื่นโลเป็นเดือนสองหมื่นโลก็เป็นเดือนไม่รู้คิวจะเยอะอะไรนักหนาเดี๋ยวเราไปถามหลังการขายว่าต้องนัดอะไรยังไง
ที่นี่กัน
อ่ะเอาแบบเรียวๆเลยอันนี้ไม่ได้เตรียมนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิ๊กค่ะ
ผมถามนิดนึงผมมีรถไฟฟ้าอยู่ สองสาม ยี่ห้อเนี่ย ปัญหาของผมตอนที่จะเอาไปเช็คระยะหรือจะซ่อมอะไรก็แล้วแต่ปัญหาของผมคือรอนานเป็นเดือนเลยกว่าจะได้คิว
ค่ะ
ที่เนี่ยถ้าผมมี Great Wall ผมอยากเอาเข้ามาเช็คระยะหมื่นโลต้องจองล่วงหน้าไหมหรือ walk in ได้เลย
ต้องจองล่วงหน้าค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคะของเรา
แล้ว walk in เลยได้ไหม
Walk in เลยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าวันนั้นน่ะเรามีลูกค้าเยอะ ก็ต้องรอคิวนานนิดนึง
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ก็ walk in ได้
ใช่ค่ะ Walk in ได้
เพราะว่าเวลาผมจะ walk in ไปที่ยี่ห้ออื่นแล้วกันมัน walk in ไม่ได้เพราะว่ามันนู่นนี่นั่นต้องทำการจองนั้นแต่ที่นี่ walk in ได้ ผมโคตรชอบเลยว่ะเพราะว่าบางทีเราว่างอย่างเงี้ยเขาไม่ว่างเขาว่างเราไม่ว่างฉะนั้นวันไหนเราว่างเรา walk in เลยจบ อ่ะหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จกันเรียบร้อยอิ่มแป้เลยรถมาแล้ว Ora Good Cat ตัวนี้บอกเลยเห็นครั้งแรกนี่มัน antique อะหน้าตามันไม่เหมือนใครบนท้องถนนขับไปนี่เหลียวหลังมาดูรอบคันก็เป็นสีขาวสวย สะดุดตาเลย sunroof panoramic อย่างที่รู้กันเคยเห็นบนท้องถนนกันอยู่แล้วไฟเบรกไฟหรี่จะอยู่ข้างบนไฟเลี้ยวอะไรจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็มัน antique มากคันนี้ ด้านหลังก่อน เอ่อโอ๊ย มันไม่ใช่ไฟฟ้านะแต่มันขึ้นง่ายขึ้นง่ายเลยตรงนี้ก็น่าจะเข้าไปนอนได้อยู่ เนี่ยกว้างอยู่นะ เนี่ยเนี่ยขึ้นไปนอนได้เลยอ่ะ เรียบร้อยเหมาะกับการใส่ศพท้ายรถได้ มาต่อที่ล้อเลยให้ยางกิติมาเป็นขอบสิบแปดดิสหน้าหลังยางอะไรเนี่ยสองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบแปดเออยางหาไซส์ง่ายเพราะบางรุ่นอ่ะแถมยางแบบไซส์แปลกๆมาเวลาจะเปลี่ยนยางหายางยากชิบเป่งยางเกรดดีๆก็ไม่มีต้องขยับไซส์อันนี้หาได้แน่นอน ช่องชาร์จดูสิ ช่องชาร์จอยู่ด้านซ้ายโอเค ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี แล้วมีไฟวงแหวนตรงนี้เดี๋ยวเวลาขับก็จะเห็นเองเป็น แอล อี ดี สว่าง โอเค ภายนอกก็อย่างที่รู้กันเราไปดูภายในกัน โหภายในขึ้นมาอย่างแรกเลยนะรู้สึกแบบต่างจากคันอื่นเลยคือ legroom คนขับใหญ่มากเนี่ยนั่งกลางขาอย่างเงี้ยสบายเลยถ้าเป็นบางรุ่นใช่ไหมมันจะมีคอนโซลตรงนี้ออกมาทำให้พิงขาไปไกลๆไม่ได้ตรงนี้มันก็จะแคบแต่เนี่ย เออมันใหญ่สวิตช์ปิดเปิดแอร์มันคุมง่ายอ่ะเนี่ยจะเปิดปิดง่ายๆเลยตรงเนี้ยลองเปิดหลังคาดูซิ อ๋อมีม่านบังมาให้ด้วยไม่ร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองขับ โอเคกดกระดกได้ อ่า เปิดหลังคาได้เหมาะการขับริมทะเลโอ้ชิลแน่นอนต่อไปเลยที่สะดุดตาต่อมาเลยคอนโซลเขาเรียกว่า soft touch นะมันจะนุ่มๆหน่อยแล้วมันมันดูดีอ่ะมันเหมือนหนัง Alcantara แต่มันก็ไม่ใช่ Alcantara แต่มันก็ไม่ใช่พลาสติกอีกที่สำคัญเลยคือมันไม่สะท้อนคอนโซลเพราะเป็นวัสดุด้านอย่างเงี้ยถ้าเป็นพัสดุสีแจ๊ดๆหรือที่มันเป็นแบบเงาๆหน่อยเวลาขับไปกลางแดดโอ้เต็มตาบอกเลยอ่าเบาะคนนั่งก็จะเป็นแบบหกทิศทางขึ้น ลง เดินหน้าถอยหลังพนักพิงลงพนักพิงขึ้นเป็นไฟฟ้าแล้ว ถือว่าดีดีรถราคานี้บางคันยังเป็นแบบงอกแงกงอกแงกงอกแงกอยู่เลยอันเนี้ยไม่ work แผงคอนโซลเห็นไหมปุ่มแรกเป็นปุ่มดับเครื่องเราลองกดดับเครื่อง เนี่ยแค่นี้เลยง่ายๆส่วนปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่มเปิดไฟ ใครที่อยากหายตัวล่องหนเข้าบ้านตอนคืนมืดๆเดี๋ยวเมียจับได้ว่าเราไปทำอะไรมากดปิดตรงนี้ได้เลยสิ่งที่ผมชอบคันนี้อีกคันหนึ่งเลยคือมีโหมด One Pedal หรือโหมดแป้นเหยียบเดี่ยวโหมดเขาเรียกอัจฉริยะเนี่ยเวลาเรากดมันจะขับเหมือนรถกอล์ฟผมชอบมากตัวนี้ฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่หลายๆอย่างเนี่ยผมลองเล่นดูมันมีอยู่เยอะมากอย่างเช่นไออันเนี้ยมันไม่ควรจะมีอยู่ในรถราคาระดับนี้เลยเบาะนวดกดเปิดเบาะนวด โอ้ยรู้สึกเลย ต่อมาเห็นไหม Apple CarPlay แปลว่ารถคันนี้สามารถต่อกล่อง Android Box ได้เช่นใครที่อยากดู YouTube ดู Netflix ไปซื้อกล่อง Android Box มา เสียบเข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี อ่ะกด Apple CarPlay นี่ดู YouTube ได้เลย จอก็ไม่ขี้เหร่นะชัดเป๊ะอยากดูอะไร โอ้ยดู YouTube ได้เลยว่ะ ลำโพงก็ไม่ขี้เหร่พอฟังข่าวได้ โอเคข้างหลังผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะ ข้างบนก็ยังเหลือ โอ้ยนั่งสบายนี่ขนาดผมปรับเบาะให้นั่งกับขายาวๆของผมแล้วนะข้างหลังเนี่ย เล็กรูมเหลือบึมเออแม่งใหญ่นี่นี่มีที่วางแก้วด้วยที่พักแขนแม่บ้านรับส่งลูกเนี่ยบอกเลยเหมาะมาก เออดีนั่งดี เอนกำลังดีหมอนรองคอก็อยู่ในจังหวะที่เราไม่ต้องก้มหัวลงมาหรือไม่ใช่คอพับลงไปอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันไม่พูดเยอะเราเน้นเรื่องการขับอยู่แล้ว สัมผัสแรกเลยนะที่ออกมาจากศูนย์แล้วได้ขับเนี่ยคือ ช่วงล่างแม่ง firm มาก firm แบบเหมือนนั่งไปบนลูกบอลยางอ่ะมันกระด้างไหมมันไม่ได้กระด้างมันแน่นไหมมันแน่นแต่ไม่กระด้างแล้วมันก็ไม่ได้ย้วยไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดดีมันไปแบบนวลๆเรื่อยๆเลยอ่ะ เฮ้ยโอเคว่ะช่วงล่างเข้าใจแล้วว่า Great Wall ทำช่วงล่างมาอย่างนี้มันมันดีจริงๆผมชอบเลยนะช่วงล่างอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ Cruise Control นะ Cruise Control ของ Ora คันนี้มันมีอยู่สองโหมดคือกดคันเร่งอย่างเดียวกับอีกโหมดหนึ่งคือกดคันเร่งพร้อมควบคุมพวงมาลัยให้ด้วยอ่าเดี๋ยวผมจะกดใช้ Cruise Control นะอ่าดูนะ กดเซต แล้วก็ล็อกอ่ะ เราก็สามารถตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้ตอนนี้ผมล็อกไว้ที่หกสิบเอ็ดผมจะเซตไปที่แปดสิบ ดูนะอันนี้คือ cruise control เดียวเราต้องคุมพวงมาลัยเอง อ่า ไปตามคันหน้าไปแต่ถ้าเราไม่อยากคุมพวงมาลัยเราก็กดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบคุมพวงมาลัยให้ด้วยในตัวมันก็จะบังคับให้รถอยู่ในเลนตลอดเวลาเห็นไหม เนี่ยมันจะหมุนพวงมาลัยของมันเอง มันก็จะบอกให้เราเตือนจับพวงมาลัยนิดนึง อ่าเราไปเลยนี่ผมยกขาออกจากคันเร่งยกขาจากเบรกแล้วแต่เราก็ต้องรอไว้เพื่อความปลอดภัยเซตไปตามคันหน้าไปเรื่อยๆเซตไว้ที่แปดสิบพอมันเจอคันหน้าปุ๊บมันก็จะชะลอ ชะลอระบบ เอ ดัส เขานวลนิ่มเขาโค้งดูสิเลี้ยวได้ไหมโค้งอย่างนี้ ไปไหม เออเอ้ยเอ้ยไปได้ไปได้ อุ้ยโค้งโหดอย่างนี้มันยังเลี้ยวได้เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะเป็นบางรุ่นที่ผม test มาคือมันแหกไปเลนฝั่งตรงข้ามเลย โอเคตรงนี้ไฟแดงเดี๋ยวดูซิมันจะหยุดให้เราไหม ขาล้อที่เบรกเฮ้ยเฮ้ยเบรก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 โอ้โห เฮ้ยมันเบรกให้เลยมันเหมือนมันจะเหวอเหวอหน่อยนะเฮ้ยเฮ้ยเบรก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  อีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมเห็นได้เลยนะก็คือแอร์เย็นจริงๆรุ่นนี้เป็นรถที่แอร์เย็นมากผมเปิดแอร์ยี่สิบสี่พัดลมเบอร์สองเนี่ยเย็นจนแบบเย็นจริงอ่ะผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไม่เคยมี Ora Good Cat เข้ามาที่อู่กิ้งกือเพื่อทำแอร์เลยวันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่มาเพราะแอร์มันเย็นจริงๆถือว่ารุ่นนี้ทำแอร์มาได้เย็นจริงๆผมชอบเลยไม่ต้องมานั่งทำที่กิ้งกือให้เสียตังค์ ช่วงล่างตอนนี้ผมขับอยู่เส้นถนนเพชรเกษมถนนดาวอังคารเลย ผมว่าช่วงล่างมันเป็นช่วงล่างที่แน่นอารมณ์ประมาณเหมือนรถมาด้านึกออกไหมมันจะแน่นๆหนึบๆแต่มันไม่ได้กระด้าง มันให้อารมณ์การขับที่ผมชอบอ่ะยิ่งขับออกต่างจังหวัดใช้ความเร็วสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปเนี่ย มันน่าจะให้อารมณ์ที่แบบสนุกจริงๆพวงมาลัยเนี่ยใครมีพาสเตอร์ไหม บาดมือเลยเนี่ยเราโยกให้ดู อัตราเร่งก็โอเคดูดี ดีเลยแหละไม่ขี้เหร่ เดี๋ยวผมจะลองโยกอีกทีหนึ่งสามสองหนึ่ง เออ พวงมาลัยเขาทำดีทำคมมากเลย สิ่งที่ผมไม่ชอบกับรถคันนี้เลยก็คือพวงมาลัยเนี่ย ไม่ใช่ว่าน้ำหนักพวงมาลัยหรืออะไรนะดูเลยพวงมาลัยมันจะใหญ่ไปไหนเนี่ยโหพวงมาลัยใหญ่มากแล้วพวงมาลัยมันไปบังจอส่วนเนี้ยทำให้เวลาเราจะกดปุ่มเนี่ยเราต้องโยกคอมาดูนิดนึงว่ามันบัง ไม่รู้ทำใหญ่มาทำไมแต่ผมเข้าใจนะว่ามันทำมาใหญ่เนี่ยเพื่อให้สำหรับผู้หญิงหรือคนตัวเล็กๆที่ไม่ค่อยมีแรงยิ่งพวงมาลัยใหญ่มันจะยิ่งทดน้ำหนักให้พวงมาลัยมันเบาขึ้น อันเนี้ยแต่สำหรับผมผมมองว่าพวงมาลัยมันใหญ่ไปหน่อยมันเหมือนรถโบราณแต่ก็เข้าใจได้รถคันนี้มันเป็นรถที่ antique มันเป็นเรโทรหน่อยๆมันก็คงจะออกแบบมาให้ match กับพวกสวิตช์ต่างๆพวกพวงมาลัย มันก็มีเหตุผลของมันแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบแค่ตรงนี้ ตรงนี้มันมีปุ่มอะไรไม่รู้เนี่ยเป็นรูปคนแล้วก็โทรศัพท์เดี๋ยวลองกดดู อ้าวเฮ้ยกดปุ๊บดูหน้าจอนี่กำลังโทรหาลูกค้าสัมพันธ์
บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน GWM สวัสดีค่ะ ชุติมารับสายในบริการค่ะ
สวัสดีครับผมกำลังทดสอบรถคันนี้อยู่ขออนุญาตลองกดปุ่มหน่อยอันนี้ call center ของ Great Wall เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ของทาง GWM ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับรับสายเร็วมากขอบคุณครับ เนี่ยเห็นไหมพอเราโทรไปปุ๊บไม่เกินหนึ่งนาทีมีมนุษย์รับสายเลยเช่นเรายางแตกเราแบตหมดเรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวมันโทรออกให้เลยเอ้ยอันนี้คือความปลอดภัยของรถที่เขาให้มาโอเคอันนี้ชอบเลยอันนี้ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้หญิงที่ขับรถกลางคืนยางแตกแบตหมดหรืออะไรก็แล้วแต่กดปุ๊บจบ จากเมื่อกี้เราโทรเข้า call center ใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มคำว่า เอส โอ เอส อยู่ เราลองกด เอส โอ เอส ดูซิอ่ะนี่จอขึ้นแล้วศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินเครือข่ายรถยนต์เดี๋ยวเราดูซิใครจะโทรมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทดสอบปุ่มครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเยี่ยมว่ะกดปุ๊บอันนี้เร็วกว่าอันแรกอีกที่เป็น call center กดปุ่มนี้คือมัน เอส โอ เอส คือ จะเป็นจะตายออกหัวแบบไม่มีแรงกดปุ่มปุ๊บมีคนรับเลยไม่ต้องรอสายอันนี้ดียิ่งกว่าปุ่มแรกอีก เจ็ดแสนกว่าบาททำได้แล้วมีทีมงานคอยรองรับปัญหาพวกนี้อยู่ด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ้ย very good จริงว่ะอันนี้ เยี่ยมเลย ส่วนการขับขี่ระบบต่างๆน้อง Good Cat อันนี้น้องจะขี้ตกใจนิดนึงอย่างเช่นเราขยับเข้าไปข้างหน้าใกล้ๆรถคันหน้าอย่างเงี้ยปุ๊บกล้องสามร้อยหกสิบจะติดขึ้นมา เห็นไหมแล้วบอกระยะห่างด้วยว่าเหลือกี่เซนติเมตรตอนนี้เหลือเก้าสิบแปดเซน เนี่ยมันมันจะขี้ตกใจนิดนึงถ้าใครชอบขับชิดๆคันหน้าหรือมีมอไซค์แซงซ้ายแซงขวามันก็จะเตือนขึ้นมาแบบก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ดีในระดับหนึ่งสังเกตนะครับผมจะเปิดไฟเลี้ยวมุมกล้องของรถทั่วไปจะส่องไปทางด้านหลังถูกต้องไหมมุมกล้องด้านข้างแต่ของ Ora Good Cat คันนี้เนี่ยมุมเนี้ยมันจะส่องไปที่ล้อหน้ามันจะเห็นล้อหน้าอยู่ตรงนี้เลี้ยวมันทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้รถของเราอะเลยฟุตบาทไปหรือยังเวลาเรากำลังเลี้ยวมันจะได้ไม่มีปัญหาปีนฟุตบาทอันนี้ผมชอบนะเพราะมุมมันเสยไปข้างหน้าทำให้เราอะมองง่ายมากเหมาะกับผู้หญิงที่แบบไม่ต้องคอยชะเง้อมองนู่นนี่นั่น อันนี้เยี่ยมจริงผมชอบเลย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกิ้งกือ อี วี Shop ของเราแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมจะตั้งใจไม่เปิดไฟเลี้ยวนะย้ำอีกที ตั้งใจไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วเรามาดูกัน เวลาเราหักพวงมาลัยไปประมาณสี่สิบห้าองศาเนี่ยลองดูนะ เห็นไหมกล้องมันจะติดขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยฉายมุมล้อตรงเนี้ย พอคืนพวงมาลัยตรงมันก็ดับไปนี่คือผมไม่เปิดไฟเลี้ยวนะแสดงว่ามันมันสามารถรับรู้ได้ว่าเรากำลังจะเลี้ยวแล้วมันก็จะส่องให้เลยว่าตรงมุมล้อที่เราเลี้ยวเนี่ยมันมีอะไรอยู่ไหมมีเด็กเดินมีแมวเดินอะไรอยู่ไหม ผมชอบมากเลยเนี่ยอ่ะดูอีกรอบหนึ่ง นี่ตรงนี้เห็นไหมนี่คือปกติปกตินะอ่ะหมุนพวงมาลัยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะบอกให้เองเลยว่ามีกล้องนี้หมุนขวามันก็ไปขวา อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบเลย ไม่เคยเจอในรถไซส์นี้ segment นี้ เวลาเราใส่เกียร์ถอย อ่ะ ดันขึ้น R กระจกมันพับลงให้เอง สองฝั่งเลยนะสองฝั่งเลย อ่ะ พอเรากด P มันก็ขึ้น เวลาเราถอยมันพับลง เฮ้ย อันนี้ผมชอบ มันทำให้ผมถอยเข้าบ้านหลบฟุตบาทได้ เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดีจริง ชอบเลย ฟังก์ชันนี้ ด้วยความสงสัยของผมว่าทำไมช่วงล่างมาทำมาได้ดี เดี๋ยวผมแนวเนี้ยยกเรียบร้อยแล้ว มาดูกันคร่าวๆก่อน ตรงเนี้ยกระจังหน้าผมจะลองล็อกรถดู ผมจะเห็นเลยว่าไอ้ครีบข้างในเนี่ยมันสามารถเปิดปิดได้ ก็น่าจะทำเพื่อเอาไว้ดักลมเพื่อ aerodynamic อะไรก็ตามแต่ เนี่ยมันทำมันมาให้ปิดได้ ต่อมาเข้ามาข้างล่างเลย สะดุดตาอย่างแรกเลย ดูช่วงล่าง นี่โช้คเห็นไหมปกติโช้คจะต้องยึดกับคอม้าเลย แต่นี่มันจะโค้งลงมาตรงเนี้ย ถ้าใครเล่นรถยุค เก้าสิบ พวก เอ อี พวกอะไรพวกเนี้ยจะคุ้นกับคำว่าช่วงล่าง super strut หน้าตามันเหมือน super strut แต่ระบบมันไม่ใช่ super strut การทำอย่างเงี้ยข้อดีของมันคือฐานล้อมันจะยื่นออกมามาก เพราะดูแนวโช้คมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ล้อมันไปไกลเลยทำให้ฐานล้อมันกว้างขึ้น พอฐานล้อกว้างขึ้น การทรงตัวก็ดีขึ้น เพราะว่ารถทั่วไปแกนโช้คจะอยู่ตรงนี้ แล้วคอม้าจะอยู่ลูกปืนอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันเลย แต่เนี่ยมันมีระยะให้แปลว่ารถมันสามารถขยายฐานล้อได้ ทำมาดี เน้นย้ำว่าเหมือน super strut แต่ไม่ใช่ super strut นะ โอเค ส่วนพวงมาลัย rack พวงมาลัยก็เป็น rack and pinion ธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็ข้างล่าง อันนี้ทำมาดี อันนี้คือ crash bar crash bar คือเวลาโดนหินโดนหมาตายอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันจะติด มันจะติดที่ตัวนี้ก่อน มันจะไม่ไปติดแบต เห็นไหมเพราะไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเตี้ยกว่าแบต เออทำมาดี เมื่อกี้ผมดูท่อน้ำแอร์แล้ว ท่อน้ำแอร์ก็หยดลงตรงนี้เลย ไม่ได้ไปโดนโครงเหล็ก ไม่โดนอะไรทั้งนั้น บางค่ายต้องต่อท่อน้ำแต่อันเนี้ยทำมาดีว่ะ เออ ดีจริง ดีจริง ช่วงล่างหลังก็เป็นช่วงล่างคานบิดธรรมดา ตามรถ segment ทั่วไปอย่างนี้ก็ถือว่ารับได้อยู่ ขอแค่ไม่ใช่ trailing arm ก็โอเคแล้ว อันนี้คือคานบิดก็ยังดีที่มันให้มา แบตเราก็มาดูกันเป็นตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แอมป์อาว สามร้อยยี่สิบสอง โวลต์ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด เค แบตจาก S Volt โอเค มีน้ำหนักแบตบอกด้วยว่า สี่ร้อยสามสิบเก้า กิโล เคสเป็นอลูมิเนียม ฝาล่างเป็นเหล็ก โอเค เก็บงานมาสวย เก็บงานมาดี ผมชอบ อ่า ตอนนี้ผมก็ขับเจ้า Ora Good Cat คันนี้มารับลูกที่โรงเรียนนะครับ ตอนนี้โรงเรียนก็ประมาณบ่ายสามกว่าละ เกือบเลิกแล้ว ข้อสำคัญของโรงเรียนบางโรงเรียนนะครับคือรถน้ำมันห้ามสตาร์ทเครื่องจอดรอในเขตโรงเรียนเพราะว่ามันจะเกิดมลพิษเข้าไปกระทบเด็กนู่นนี่นั่นดูนะครับสังเกตไหมว่าตอนนี้รถจอดรอกันเป็นแถวเลยส่วนใหญ่จะต้องดับเครื่องกันโดยเฉพาะโรงเรียนที่เอารถเข้าไปจอดในโรงเรียนเลยอันนี้โดนดับเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราขับรถไฟฟ้ามาเนี่ยเราสามารถเปิดแอร์นอนรอในรถได้เลยไม่ต้องเกรงใจเพราะว่ามันไม่มีมลพิษนี่คือข้อดีของรถไฟฟ้าที่จะเข้าโรงเรียนนะครับอันนี้ผมแนะนำเลย ตอนนี้ผมก็แวะชาร์จที่สระบุรีนะครับเลยแมคโครมานิดนึงที่มันมีหัวชาร์จหลายๆหัวอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าตอนนี้ชาร์จอยู่เข้ากี่ เค ความเร็วเป็นยังไงไปดู ตอนนี้แบตเรามีอยู่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่าเรามาดูเข้าที่ หกสิบ เค เต็มๆตู้นี้เป็นตู้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เค นะครับ นี่ยาวไปเลยหลายๆตู้เห็นไหม ยาวไปเลยเนี่ย ตอนนี้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เข้ายาวๆแป๊บเดียวโอ้โห ไม่มี drop กระแสเลย อ่าผมก็ขับรถมา test ไกลถึงสระบุรีข้างหลังผมเนี่ยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขับ Ora Good Cat คันนี้มา บอกเลยช่วงล่างขับต่างจังหวัดเนี่ยจากปกติผมขับได้สักสระบุรีก็จะเริ่มเมื่อยเริ่มเมื่อยแต่ ORA อย่างที่บอกมันมีเบาะนวดหลังโหขับเพลินชิลเลยช่วงล่างถือว่าดีมากครับ ไม่กระโดกกระเดกไม่สะเทือนเหมาะกับ Daily Use จริงๆออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ ไม่รู้จะพูดยังไงบอกเลยคงจะต้องอยู่ในโรงรถผมอีกคันหนึ่ง อ่ะหลังจากที่ผมเอาไปลองขับมา สองสาม วันแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันทีหลังตอนนี้ทุกคนอยากรู้ราคาแน่ๆมันราคาเท่าไหร่สำหรับ Ora Good Cat ตัวนี้อ่ะราคาเป็นไงครับ
ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่เดือนนี้มีแคมเปญพิเศษค่ะ ส่วนลดเริ่มต้นที่เพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หกแสนสอง
ใช่ค่ะ
ตัวเริ่มต้นใช่ไหม
ตัวเริ่มต้นค่ะ
ลดมาเท่าไหร่จากแปดแสนเหลือหกแสนกว่า
ก็ลดไปแสนเจ็ดค่ะ
มีหมดเวลาไหม
ภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ
สิ้นเดือนนี้บอกเลยลดราคาหกแสนกว่าอย่างเงี้ยคุ้มนะ แต่ไปเล่นลดราคาสี่แสนห้าแสนอย่างที่ผมเคยสัมผัสมาเพิ่มเงินอีกนิดนึงมาเล่นตัวเนี้ยสุดยอดกว่าเยอะอันนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่ Great Wall Motor ตรงเจริญสมุทรสาครค่ะ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ทุกแพลตฟอร์ม
ใช่ค่ะ
มีไลน์ไหมครับมีไลน์ไหมครับ
ไลน์เซลมีค่ะ
ไลน์เซลล์ไลน์ส่วนตัวไหมครับ
อ่าไลน์ส่วนตัวค่ะ
โอเคใครอยากได้ไลน์น้องติดต่อผมมานะแต่ต้องผ่านผมเท่านั้นคนอื่นขอห้ามนะ
<laughs> ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกัน สรุปแล้วรถคันนี้เหมาะกับใคร ผมจะสรุปอย่างนี้เลยแล้วกัน รถคันนี้เหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลักออกต่างจังหวัดเป็นรอง เหมาะสำหรับแม่บ้านที่จะไปรับส่งลูกที่โรงเรียน จอดเปิดแอร์รอสบายสบายช่วงล่างขับในกรุงเทพถือว่าดีมาก แต่ไม่ใช่ว่าขับได้แต่ในกรุงเทพออกต่างจังหวัด ผมก็ออกมาให้ดูแล้ว ช่วงล่างต่างจังหวัดถือว่าดีในระดับหนึ่งที่ลดราคา segment เดียวกันให้ไม่ได้ โอเคนะครับ จบไปแล้วสำหรับ Ora Good Cat ถ้าคุณจะซื้อรถราคา สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทที่ segment เดียวกันแต่ถูกกว่านี้ ผมบอกเลยว่าคุณเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย ซื้อตัวนี้ไป คุณได้หลาย ๆ อย่างที่เพิ่มขึ้นมา โดยที่คุณไม่สามารถเพิ่มเติมทีหลังได้ โอเคนะ กิ้งกือ อี วี Shop confirm รถรุ่นนี้ซื้อแล้วไม่เสียใจแน่นอน ไปละ จบการรีวิวแค่นี้